กราบสวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ และสวัสดีไปยัง FC ทุกคนนะครับ และผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Simulator Truck Euro Truck อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมก็จำชื่อมันไม่ได้ เป็นเกมเกี่ยวกับการ ขับรถบรรทุกนะครับ แต่ว่าที่เห็นอยู่ในรูปนี้ก็คือ รถบัสนะครับ หลายๆท่านก็คงจะสงสัยว่ามาได้ยังไงนะครับ ก็คือ คันนี้นะครับเป็นการลง Mod เพิ่มนะครับ นี่ แล้วรถที่เห็นอยู่ก็คือ รถ น้องหนึ่งทรานสปอร์ตนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว รถคันนี้แหละครับ ที่ วิ่งส่งคน ที่ลงไปให้เห็น 2-3 คลิปก่อนนั้นนะครับ มาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บนสุดนะครับก็จะเป็น แก๊ปลำโพงหน้านะครับ มีอยู่ 3 ชั้นนะครับ ล่างกลางบนนะครับ แล้วก็สปอตไลท์ 4แถว ใส่ roll bar เปล่าๆอีกอันนึง ด้านข้างนะครับก็จะเป็นบอ2ข้างครับ ฝั่งละ5นะเป็น 10 ตัว สปอตไลท์อีก2 ตัวนะครับ นี่ สวยมากครับ คันนี้ ดูด้านข้างนะครับ นี่ก็จะเป็น น้องหนึ่งทรานสปอร์ต ทรง S2 นะครับ ก็ น้องหนึ่งก็จะสไตล์เรียบๆนะครับ สีครีม clean นะฮะ สวยๆเลย ดูล้อหน้านะครับ ล้อหน้าจะเป็น ปีเนียม 10 น็อตนะครับ ครอบด้วย ฝาสแกนเนียนะฮะ ด้านหลังก็ ล้อขับก็จะเป็น 10 น็อตนะครับ ล้อปีเนียมเหมือนกันนะฮะ นี่ล้อตามก็เหมือนล้อหน้าเลย ฝาครอบสแกนเนียหล่อๆ มาดูด้านท้ายบ้างครับ นี่ด้านท้ายก็จะเป็น นี่มิชลิน1แถวนะฮะ แถวล่างลงมาก็เป็นสปอตไลท์แล้วก็เป็นเสา2เสานะช่วงนี้กำลังฮิตนะครับ ใส่ธง หลังกัน นี่ดูตัวเครื่องนะครับโอ้โหเงาวับจะเงาไปไหนครับเนี่ย โอ้ นี่ดูท่อครับ ท่อมี6ปากนะฮะ วนมาทางด้านนี้นะครับคล้ายๆกับฝั่งนั้นแหละครับ นี่ มาจอดหมอบนะครับ ตอนนี้ปล่อยลมอยู่ ยกขึ้นนะครับ นี่ยกหน้าขึ้น ยกหน้าลง ยกหลังขึ้น ยกหลังลงนี่ ยกได้อิสระนะครับ อย่างเท่ หรือจะขึ้นพร้อมกันนี่ <laughs> พอขึ้นสุดก็ดูแปลกๆเหมือนกันนะ เอาหมอบไปดีกว่า โอเค สุดแล้ว นี่ เห็นไหมครับ เลดนี่ roll bar นะครับ ลากตั้งแต่ข้างหน้ามาข้างหลังเลย โคตรโหด จะโหดไปไหนครับเนี่ย มาดูฝั่งด้านนี้นะครับ ประตูนะครับ เปิดปิดนี่ เปิดได้ปิดได้นะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บก็จะเห็นเป็น ลำโพงครับ โป๊ะลำโพงด้านประตูนะครับ มาดูมุมคนขับนะครับ ว่าหลายคนอาจจะสงสัยใส่สปอตไลท์แล้วมองเห็นไหมครับ นี่ มันก็มีรูให้ดูอยู่นะครับ ขับรถแต่งต้องทำใจครับ อยากให้รถสวยก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับ ภายในห้องคนขับนะครับ ดูนี่ โอ้ เปิดพี่แจ็คด้วย The Ghost Secret ไม่ใช่ The Ghost Radio <laughs> คนละรายการ นี่ เป็น power นะครับวันนี้คลาส D นะฮะ นี่คลาส D 2 ตัว สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ไฟหน้าป๊อกแป๊ก ไม่ใช่ดิเขาเรียกสวิตช์อะไรนะ สวิตช์ F1 เนาะ สวิตช์จรวด เครื่องเล่นนะครับ มีปี มีเครื่องเล่นนะครับ โคตรเท่ มาดูนี่ มิกเซอร์ครับ ตัวใหญ่มาก ถัดจากมิกเซอร์มาก็จะเป็นGPS นี่ อันนี้ดับรถ อันนี้สตาร์ทรถ ปิดไว้ก่อน เปลืองน้ำมัน <laughs> มาดูฝั่งด้านขวาก็มีวัด boost นะครับ นี่ อันนี้เป็น อะไรอะ เบรกมือ ด้านหลังห้องคนขับนะครับ นี่ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับนอนนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่กั้นไว้กับห้องกัปตันนะครับ มีสวิตช์ต่างๆมากมาย มาดูภายในครับ มันก็จะแปลกๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด เพิ่งมาเล่น <laughs> มีไฟเทค มีเบาะ นี่ อันนี้อะไรเนี่ย พื้นจะเป็นพื้นไม้นะครับ พื้น ทำลายไม้ นี่ อ้อมาดูฝั่งนี้ เราจะเห็นเป็นดอกซับนะครับ 2 ตัวเลย เอ้ย มี2ตัวดิ 2 ดอก ใหญ่ๆเลย บึ้มๆเลย เสียงแหลม เสียงกลาง ครบ ตรงนี้ก็จะเป็นกันตกนะครับ กันผู้โดยสารตกเป็นสแตนเลส เนื้ออย่างดี มันดูยังไงเนี่ย ด้านหน้าทีวี ก็ดูยากหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ โอ้ นี่ดูยี่ห้อลำโพงนะครับ Plasma X นะฮะ ใช้ของโอเคอยู่ Plasma X มาดูเบาะนะครับ นี่เป็นเบาะหนังนะฮะ เบาะ VIP เลย เบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลสีสวย มีไฟเทคด้วยนี่เห็นไหมนี่ซ้ายมือนี่ ข้างบนก็เป็นอีกไฟเทคอีกตัวนึง โอเคครับ มาดู ด้านล่างครับ นี่โอ้ตรงนี้เป็น ด้านล่างนะครับ ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นเบาะเป็นโต๊ะนะฮะ มีห้องน้ำห้องท่าให้พร้อม ปึ๊บมาทางนี้ปั๊บหันมามีไฟเทคครับ นี่หนึ่งตัวตรงนี้มีกระติกน้ำให้นะครับ เอาไว้แบบ แช่น้ำแช่อะไรก็แช่ไปนะฮะ หันมาทางนี้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสูตรนะครับเขาเรียกว่าห้องสูตรเอาไว้คิดเลขเร็วนะฮะห้องตรงนี้ โอเค เฮ้ยดอกอะไรอ่ะ มีดอกลำโพงซ่อนอยู่โอ้ยมีแอร์ด้วยคันนี้มีแอร์นะฮะเวลาจอดนอนก็จะได้เสียบปลั๊ก ต่อแอร์เอานะฮะเย็นๆครับฉ่ำๆ เดี๋ยว เราลองไปดูไฟช่วงตอนกลางคืนกันนะครับ ถอยก่อนถอยจอดนอนก่อน นี่มีเอ้ยลืม มีเสียงถอยด้วยนะฮะ อย่างเท่เสียงถอยโดเรมอนนะครับ เฟี้ยวจ้า ความจริงมันมี สามช่ามีแต่ด้วยนะฮะมีหัวลมด้วยแต่ว่าพอใส่ mod ไปแล้วมันออกแค่เสียงถอยกับเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องฟังก่อนก่อนนอน ถอยหลัง เบรก โอเค เอานอนก่อนนะครับแล้วจะเปิดไฟดู มันจะมืดให้ไหมแค่นั้นแหละไม่มืด นอนอีก โอ้มันนอนเต็มอิ่มแล้วนะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดประตูก่อน คันนี้ก็ วิ่งรับคนอยู่นะฮะ เดี๋ยวเก็บตังค์ ซื้ออุปกรณ์ในการเล่นก่อนนะครับอย่างพวกพวงมาลัยตัว Mod รถคันใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับติดตามให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ ก็ขอบคุณนะครับที่ ดูคลิปผมนะฮะ ผมยังนอนไม่ได้เลย อ่ะเปิดตอนเช้าก่อนก็ได้นี่อ่ะก็พอเห็นอยู่ นี่นะ ก็จะเป็นไฟเทคเห็นไหมครับวิบวับวิบวับอยู่ข้างบนนะ ติดด้วยนะครับไม่ใช่มันไม่ติด นี่นะไฟเทคติดนะครับ มันก็ดูยากอ่ะ ดูด้านล่างครับตัวล่างจะติดหรือเปล่า ติดนะครับ ดู ประตูนะครับ นี่ โอ้ มันนอนไม่ได้ มันเลยไม่มืดนะ รอมันมืดก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ ก็ได้เวลาดูไฟแสงสีแล้วนะครับ กว่าจะได้หลับกว่าจะได้นอน <laughs> ใช้เวลาเหลือเกินนะครับ นี่ เป็นไฟ นี่ประตูไหนอ่ะ อ๋อไม่ได้เปิดเครื่องเลยลืม <laughs> นี่นะครับก็จะเป็นไฟนะครับอ๋อแก๊ปลำโพงก็ติดนะครับ มิชลินติดนะครับ ไฟตรง หูกระจกก็วิบวับวิบวับ ตรงด้านลำโพงตรงประตู สวยๆเลยนะครับ ไฟด้านข้างรถก็ติดนะครับน้ำโมน้ำมนต์นะฮะ สวยมาก ไฟใต้ท้องนะครับเป็นสีเขียวนะฮะแต่ว่าด้านหน้ากดผิดนะครับมันเลยเป็นสีม่วงนะฮะ นี่มาดูไฟมาดูห้องกัปตันนะครับเป็นไฟเส้นนะครับอ๋อโคตรเท่ เห็นไหมรถทัวร์ผีมาฟาซาน <laughs> ไปดูภายในนะครับเฮ้ยนี่ดูมิชลินมาดูไฟเบรกไปเลยด้วยนี่ไฟเบรก นี่ไฟเบรก งับ แมบ แมบแมบนี่เสียงถอยก็มีนะ นี่เวลาถอยก็สปอตไลท์ติดแบบบึ้มบึ้มนะฮะโอ้โหโคตรเยอะ <laughs> มาดูด้านในนะครับ นี่มีไฟเทควิบวับวิบวับ ไฟเพดานก็ติดนะครับมันก็มีไฟเทคว่าหมุนติ้วติ้วเลย สุดยอดครับ นี่ไฟในห้องเครื่องก็เป็นสีเขียวนะฮะ โคตรเท่ ด้านในนะครับ ไฟเทคก็ติด วิบวับวิบวับกันเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ ลืมให้ดูไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะฮะ บึบนี่อันนี้เป็นไฟหน้า ดับไฟ ไฟหน้า เปิดสปอตไลท์ว้าวว้าว <laughs> เปิดทีนี่หูตาแตกนะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวจ้องเล่นนะ ตาแตกได้นะฮะ ก็ EP นี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคลิป ขอบคุณทุกวิว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู เข้ามากด ถูกใจ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ว่างๆ เดี๋ยว ทำคลิปลงอีกเพิ่มอีกนะครับ ส่วนคลิปรถบัสช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าไม่มีรถมาให้ถ่ายเลย เพราะว่ากลับมาอยู่บ้านแล้ว ไม่มีอะไรให้ทำก็เลย มาลงคลิปเกมให้ดูนะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ